ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดวงประจำวันของดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยดูจากเลขท้ายปีพศเกิดของท่านยกเว้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมของแต่ละปีให้ย้อนกลับไปหนึ่งเลขเช่นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าให้ย้อนกลับไปดูเลขสี่ถ้าเข้าใจกฎกติกาแล้วรับฟังได้เลยครับวันนี้คุณหนึ่งนะครับจะมีปัญหากับคนรอบข้างนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ไม่ดีเอามากๆเลยโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนที่มีตำแหน่งสูงกว่ารวมไปถึงคนรักคู่รักด้วยนะครับที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณหนึ่งอาจจะมีเรื่องที่ไม่อยากจะทำเหมือนลักษณะโดนบังคับขอให้คุณหนึ่งทำใจไว้หน่อยนะครับเพราะจะเหนื่อยมากๆในวันนี้ครับวันนี้วุ่นวายมากๆเลยนะครับคุณสองจะเจอปัญหากับคนรอบข้างคนรอบตัวเช่นเดียวกันที่จะนำปัญหามาให้คุณสองโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายนะครับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคนที่มีอายุมากกว่านั่นแหละครับรวมไปถึงคู่รักคู่ครองด้วยนะจ๊ะที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณสองในวันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่จะเป็นในลักษณะการโดนบังคับในสิ่งที่คุณสองไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยจิตเหนื่อยใจในวันนี้ได้นะครับคุณสองวันนี้พ่อแม่ผู้ใหญ่นะครับเจ้านายคนที่มีอายุมากกว่ารวมไปถึงคู่รักคู่ครองด้วยนะครับที่จะนำความสุขมาให้คุณสามทำให้ทุกอย่างดูอารมณ์ดีขึ้นสบายใจขึ้นทำให้คุณสามนั้นมีรอยยิ้มได้ในวันนี้นะครับและมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆดีๆในวันนี้ด้วยเช่นกันครับคุณสามวันนี้คุณสี่จะมีปัญหากับพ่อแม่เจ้านายผู้ใหญ่นะครับคนรักคู่ครองนะครับคนที่มีอายุมากกว่ารวมไปถึงตำแหน่งสูงกว่าด้วยนะครับขอให้คุณสี่ระวังดีๆเลยนะครับเพราะมันจะเป็นเรื่องที่เขาจะบังคับให้คุณสี่ทำหรือเป็นเรื่องที่คุณสี่ไม่อยากจะทำแต่ว่าจำใจต้องทำในลักษณะแบบนั้นรวมไปถึงมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์เสียเงินของแตกหักเสียหายหรือได้รับข่าวร้ายหรือโชคไม่ดีเอาด้วยในวันนี้นะครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสนะครับที่จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากต่างๆด้วยนะครับพูดถึงอะไรที่อยากได้กินก็ต้องได้กินลักษณะแบบนั้นนะครับรวมไปถึงอาจจะมีข่าวดีหรือเรื่องดีๆให้ดีใจในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับการงานค้าขายงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบนั้นก็จะผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรเรียกได้ว่าวันนี้มีความสุขอารมณ์ดีสนุกสนานทั้งวันครับ วันนี้นะครับคุณหกมีโอกาสเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองของแตกหักเสียหายได้นะครับหรือผิดหวังหรือได้รับได้ยินได้ฟังข่าวร้ายนั่นเองนะฮะกับสิ่งที่คาดหวังต่างๆก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้รวมไปถึงการงานการค้าขายต่างๆที่คนหกนั้นรับผิดชอบนะครับจะมีปัญหาทำให้คุณหกนั้นเหนื่อยหน่ายเบื่อเซ็งได้นะครับรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องที่โดนบังคับให้ต้องทำหรือว่าจำใจต้องทำจำใจต้องไปลักษณะแบบนั้นด้วยเช่นกันครับคุณหก วันนี้นะครับการงานการค้าขายงานต่างๆที่คุณเจ็ดรับผิดชอบในวันนี้นั่นแหละฮะจะผ่านไปได้ด้วยดีราบรื่นนะครับรวมไปถึงอาจจะได้บริวารลูกน้องนะครับหุ้นส่วนลูกหลานนะครับคนรักคู่ครองหรือคนที่มีอายุน้อยกว่ามีตำแหน่งน้อยกว่าคุณเจ็ดนั่นแหละครับเข้ามาช่วยเหลือทำให้งานนั้นเสร็จสรรพไปได้ด้วยดีโดยไม่มีปัญหาอะไรและยังมีเรื่องให้อารมณ์ดีคุยกันสนุกสนานเฮฮาในวันนี้ด้วยครับ วันนี้การงานการค้าขายต่างๆนั้นคุณแปดจะเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะครับเพราะมันจะเจอปัญหารวมไปถึงบริวารคนรักคู่ครองลูกหลานลูกค้าหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าของคุณแปดนั่นแหละครับที่จะนำปัญหามาให้ในวันนี้ด้วยรวมไปถึงนะครับอาจจะมีเรื่องบางอย่างบางสิ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่โดนบังคับจิตใจไม่อยากทำไม่อยากไปแต่สุดท้ายคุณแปดก็ต้องทำเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณแปดนะครับดูแลตัวเองดีๆมีสติไม่ประมาทในวันนี้นะครับ วันนี้คุณเก้าจะวุ่นวายนะครับกับคนรอบข้างคนข้างกายนะครับที่จะทำให้คุณเก้าจะต้องเหน็ดเหนื่อยเอามากๆเลยล่ะครับโดยเฉพาะกับบริวารคู่รักคนรักคู่ครองหุ้นส่วนลูกหลานนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าวุ่นวายก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงเรียกได้ว่าผ่านไปได้สบายๆและแถมยังมีเรื่องสนุกสนานอารมณ์ดีในวันนี้ด้วยนะครับคุณเก้า วันนี้จะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวไปหมดเลยครับคุณศูนย์เหมือนมีปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างที่ให้คุณศูนย์ได้ต้องจัดการรวมไปถึงเรื่องบางเรื่องที่คุณศูนย์ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งไม่อยากจะเข้าไปจัดการแต่สุดท้ายก็ถูกบังคับหรือมีเหตุการณ์ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นเองแหละครับขอให้คุณศูนย์นะครับไม่ประมาทแล้วก็ระวังมีสติเยอะๆนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริง กดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณครับ